สร้างตัวจากศูนย์เขาเริ่มกันยังไง สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรอยยิ้ม podcast วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเข้าใจชีวิตให้ลึกขึ้น แบบสนุกฟังง่ายและใช้ได้จริงสำหรับเรื่องราวในวันนี้ผมตั้งใจมากเป็นพิเศษ เพราะผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่บ้านไม่ได้ร่ำรวยอะไร และเริ่มต้นสร้างตัวเองจากศูนย์เหมือนกันคำถามนี้คงติดอยู่ในหัวของใครหลายๆคน และก็เคยติดอยู่ในหัวผมเองด้วยเช่นกัน เราจะค่อยๆคุยกันตั้งแต่ศูนย์บาทในกระเป๋า ไปจนถึงศูนย์ความมั่นใจ แล้วค่อยๆสร้างตัวเองขึ้นมา ให้มีอะไรที่จับต้องได้ในชีวิต มาครับ มาเริ่มกันเลย เริ่มจากศูนย์ของแต่ละคนอ่ะไม่เหมือนกัน บางคนไม่มีเงิน บางคนไม่มีคนสนับสนุน บางคนไม่มีทักษะ ไม่มีโอกาส ไม่มีแม้แต่ความกล้าที่จะเริ่ม แต่ทั้งหมดมีจุดร่วมกันอยู่ข้อหนึ่ง คือเขาไม่มีข้ออ้าง นอกจากจะลุกขึ้นมาทำให้ชีวิตดีขึ้น สิ่งที่ทุกคนต้องทำความเข้าใจก่อนเลยก็คือคำว่าศูนย์น่ะมันไม่ใช่จุดอ่อน แต่มันคือจุดเริ่มต้น เพียงแค่คุณมีโทรศัพท์บวกอินเทอร์เน็ต คุณก็มีเครื่องมือพร้อมแล้วครับ ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ มีพนักงานส่งของท่านหนึ่ง ที่วันหนึ่ง เขาเปิดมือถือเพื่อค้นหาวิธีตัดต่อวิดีโอ ในห้องเช่าเล็กๆ เขาฝึกจากแอปฟรีทุกคืนหลังเลิกงาน เขาไม่เคยเรียนมหาลัย แต่ตอนนี้เขามีช่อง YouTube สอนตัดต่อ ที่มีคนติดตามเป็นแสนคน มีลูกค้าในต่างประเทศ และมีรายได้มากกว่างานประจำเดิมถึง สิบ เท่า ที่เขาประสบความสำเร็จนะครับ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ แต่มาจากใจที่กล้าจะเปลี่ยนแปลง และลงมือทำอย่างต่อเนื่อง และนี่คือ สาม อย่างที่ต้องโฟกัสก่อนมีทุน อย่างที่หนึ่ง สร้างวินัยให้ตัวเองก่อนมีวินัยในเงิน หลายคนอยากเก็บเงิน อยากลงทุน อยากรวย แต่ลืมไปว่าเงินจะอยู่กับเราได้แค่ไหน มันขึ้นอยู่กับวินัยในตัวเราก่อน คุณไม่จำเป็นต้องเริ่มที่ตัวเลขในบัญชี แต่ให้เริ่มที่พฤติกรรมประจำวันของคุณแทน ผมจะแบ่งออกเป็น สาม หัวข้อย่อยให้ฟังนะครับ หนึ่ง ตื่นให้ตรงเวลา ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ เพราะการตื่นให้ตรงเวลา คือการชนะใจตัวเองตั้งแต่เช้า มันแปลว่าคุณสามารถควบคุมตัวเองได้ คุณเลือกที่จะลุกแทนที่จะเลื่อนนาฬิกา ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ คนที่เริ่มจากตื่นหกโมงเช้าทุกวัน ทั้งที่เคยตื่นสาย ใน สาม เดือน เขาได้เวลาเพิ่มขึ้นมา เก้าสิบ ชั่วโมง และใช้เวลาเหล่านั้นเรียน skill ใหม่ๆ จนทำรายได้เสริมจากมือถือเครื่องเดิม สอง เป้าหมายรายวัน แทนที่จะตื่นมาใช้ชีวิตแบบตามน้ำ ลองเริ่มต้นด้วยการเขียน สาม สิ่งที่ต้องทำวันนี้ แค่ สาม อย่างก็พอครับ แล้วลงมือทำให้ครบ เพราะเป้าหมายรายวัน เท่ากับความสำเร็จรายวัน เมื่อทำซ้ำทุกวัน เท่ากับชนะตัวเองแบบยั่งยืน สาม จดจำสิ่งที่ทำและวิเคราะห์มัน ทุกคืนก่อนนอน ลองจดสิ่งที่คุณทำในวันนั้น ทำอะไรไปบ้าง ได้ผลหรือเปล่า หรือเราพลาดตรงไหน นี่ไม่ใช่แค่การจด แต่มันคือการซ้อมรบกับชีวิต ให้คุณรู้จักตัวเองมากขึ้นในแต่ละวัน ยกตัวอย่างให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ หญิงสาวคนหนึ่ง เริ่มจดพฤติกรรมการใช้เงินทุกวัน และพบว่าเธอเสียเงินไปกับของกินเล่นเฉลี่ยวันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท หนึ่ง เดือนเท่ากับ สามพันหกร้อย บาท พอเธอรู้ เธอเริ่มทำอาหารกินเองบ้าง และเอาเงินที่เหลือไปลงเรียนคอร์สออนไลน์ ตอนนี้เธอเปิดร้านเบเกอรี่เล็กๆ จากสิ่งที่เธอลงเรียนมา สรุปก่อนจะมีวินัยทางการเงิน ต้องสร้างวินัยในตัวเองให้ได้ก่อน เพราะถ้าคุณยังเอาชนะตัวเองในทุกเช้าไม่ได้ คุณจะไม่มีวันชนะเงินก้อนใหญ่ในอนาคตได้เลย อย่างที่สอง เรียนรู้ฟรีให้มากที่สุด ในยุคนี้คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินเป็นหมื่น ไม่ต้องเรียนในมหาลัยดังๆ แค่มีอินเทอร์เน็ตกับใจที่อยากเรียนรู้ เท่ากับคุณก็เริ่มได้ทันที ทำไมต้องเรียนรู้ฟรีก่อน เพราะมันคือโอกาสที่ไม่ต้องลงทุนแต่เปลี่ยนชีวิตได้ หลายคนยังไม่เริ่ม เพราะรอคอร์สแพงๆ หรือกลัวว่าจะเรียนไม่รู้เรื่อง แต่ในความเป็นจริง YouTube มีบทเรียนจากมืออาชีพระดับโลก TikTok และ Reels ก็มีเทคนิคดีๆ ย่อยมาให้แบบสั้นกระชับ ยกตัวอย่างจากชีวิตจริงนะครับ เด็กช่างคนหนึ่ง เขาพิมพ์คำว่าซ่อมมอเตอร์ไซค์ลงใน YouTube เขาดูทุกคลิปที่ขึ้นมาในหน้าแรก ลองลงมือกับมอเตอร์ไซค์เก่าในบ้าน จากที่ไม่มีอะไรเลย ผ่านไป หก เดือน เขาเปิดรับซ่อมมอเตอร์ไซค์ในหมู่บ้าน และสร้างเพจให้บริการ วันนี้มีลูกค้าเข้ามาติดต่อคิววันละหลายคัน รายได้มากกว่างานประจำที่เคยทำหลายเท่า สรุปก็คือ ฟรีไม่ได้แปลว่าไม่มีค่านะครับ แต่คนที่มองเห็นค่าแม้ในสิ่งที่ฟรี คือคนที่โตไวกว่าคนอื่น อย่ามัวรอให้พร้อม จงเริ่มจากสิ่งที่มี เรียนให้ลึกแค่หนึ่งเรื่อง แล้วเรื่องนั้นจะกลายเป็นจุดแข็งที่พาคุณเติบโตขึ้นครับ อย่างที่สาม เริ่มจากการให้ไม่ใช่ขอ หลายคนเริ่มต้นเส้นทางใหม่ด้วยคำถามว่า จะได้เงินยังไง จะหาเงินจากไหน แต่จริงๆแล้ว วิธีที่เร็วที่สุดที่ได้โอกาส คือเริ่มจากการให้ ก่อนที่คนเขาจะจ้างคุณ เขาต้องรู้จักและเชื่อว่าคุณทำได้ และจะทำให้เขาเชื่อได้ยังไงล่ะ ก็ต้องให้เขาเห็นก่อนว่าเรามีของ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ เด็กคนหนึ่งเพิ่งเริ่มหัดถ่ายรูป เขายังไม่มีลูกค้า ยังไม่มีใครจ้าง เพราะไม่มีผลงานให้ดู แต่แทนที่เขาจะนั่งรอ เขาเริ่มอาสาถ่ายภาพให้ร้านกาแฟใกล้บ้านฟรี ถ่ายรูปเมนูให้ร้านโพสต์ลงเพจ ช่วยเขียนแคปชั่นเล็กๆให้ดูน่าสนใจ ผ่านไปสองสัปดาห์ ลูกค้าร้านนั้นถามว่าใครถ่ายรูปให้ ร้านอื่นในซอยเริ่มอยากให้มาช่วยถ่ายบ้าง เดือนต่อมาเขาเริ่มมีคนเสนอเงินให้ถ่ายภาพจริงจัง จุดเริ่มต้นคือแค่กล้องมือถือ บวกใจอาสา ไม่ต้องรอให้เก่งครับ ไม่ต้องรอให้พร้อม แค่เริ่มให้ก่อน และโอกาสจะตามมาเองครับ สรุป การให้ในช่วงเริ่มต้น เท่ากับการปักหมุดว่าเราอยู่ตรงนี้ ทำให้คนเห็นคุณค่าในตัวเรา สร้างความไว้ใจ และเปิดประตูโอกาสใหม่ๆ ที่เราไม่เคยคิดถึง อย่าเริ่มจากจะได้อะไร ให้เริ่มจากเราจะช่วยอะไรได้บ้าง แล้วสิ่งที่ดีจะกลับมามากกว่าที่คิดเสมอครับ หลังจากที่เรารู้สามอย่างที่เขาโฟกัสก่อนมีทุนแล้ว สิ่งที่เราต้องรู้ต่อมาเลยก็คือ ลงมือทำอะไรก่อนเริ่มหาเงิน มีคนหลายคนครับ อยากเริ่มหาเงินออนไลน์ อยากเป็นฟรีแลนซ์ อยากทำคอนเทนต์ แต่ติดอยู่แค่ยังไม่เก่งพอ หรือยังไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหน วันนี้ผมจะชวนคุณกลับมาเริ่มที่จุดพื้นฐาน สิ่งที่ควรลงมือทำก่อน ถ้าอยากเริ่มหาเงินในยุคนี้ หนึ่ง คุณต้องรู้จักทักษะต้นทุนต่ำ รายได้สูง เพราะการเริ่มทำเงินไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนเยอะ แค่คุณมีเวลา สมาธิ และอินเทอร์เน็ต คุณก็มีต้นทุนเพียงพอแล้ว ให้ลองมองหาทักษะพวกนี้ครับ การเขียน เช่น เขียนโพสต์ขายของ เขียนแคปชั่น หรือเขียนสรุปเนื้อหา การตัดต่อวิดีโอ ตัดคลิป TikTok หรือ Reels ไม่ต้องซับซ้อน แค่ให้จับใจ การสื่อสารพูดให้คนเข้าใจ ฟังง่ายและอยากติดตาม ทักษะเหล่านี้ใช้แค่เครื่องมือเดียว ไม่ต้องลงทุนอุปกรณ์แพง แต่ถ้าทำต่อเนื่อง รายได้ตามมาแน่นอนครับ สอง ลงมือให้ไว บวกปรับตัวให้เร็ว อย่ารอให้เก่งก่อนถึงจะเริ่ม ให้เริ่มแล้วค่อยๆเก่งไปพร้อมกับสิ่งที่ทำ ใครที่กำลังรอให้เรียนครบก่อน รอให้พร้อมก่อน เชื่อผมเถอะครับ ความพร้อมสมบูรณ์มันไม่มีวันมาถึงจริงๆ ให้คุณเริ่มถ่ายคลิปแรกทั้งที่ยังพูดไม่ชัด เริ่มเขียนโพสต์แรกทั้งที่ยังไม่มีคนกดไลค์ เริ่มตัดต่อวิดีโอแรกทั้งที่ยังดูแข็งๆ แต่เมื่อคุณเริ่มไวและพร้อมปรับตัวให้เร็ว แค่นี้ก็ชนะคนส่วนใหญ่แล้วครับ สาม แพ้ครั้งแรกเท่ากับบทเรียนไม่ใช่คำพิพากษา หลายคนหยุดทำเพราะโพสต์แรกไม่มีคนดู คลิปแรกมีคนเม้นแซะ หรือขายของแล้วไม่มีคนซื้อ แต่ผมอยากให้คุณมองแบบนี้ครับ ทุกความล้มเหลวคือวัตถุดิบของเรื่องราว ยิ่งพลาดเยอะยิ่งมีเรื่องเล่า และคนจะเริ่มเชื่อในตัวคุณ เพราะคุณผ่านของจริงมาแล้ว ลองเปลี่ยนจากอายเป็นการเล่าเรื่อง แชร์ประสบการณ์จริงของคุณผ่านโพสต์ ผ่านคลิป คนจะเริ่มติดตามคุณ ไม่ใช่เพราะคุณเก่งครับ แต่เพราะคุณจริง สี่ อย่าเพิ่งคิดทำใหญ่ คนที่อยากเริ่มมักคิดภาพไว้ใหญ่เกิน เช่น อยากมีเพจคนติดตามแสนคน อยากขายได้วันละหมื่น แต่สุดท้ายยิ่งคิดใหญ่ ยิ่งไม่เริ่มสักที จำไว้ว่าทำเล็กๆ แต่ทำทุกวัน คือสูตรลับที่พาคนธรรมดาไปไกลที่สุด เพราะความยิ่งใหญ่มันไม่ได้เกิดจากการก้าวกระโดด แต่มันค่อยๆถูกก่อจากสิ่งเล็กๆ ที่คุณไม่ยอมเลิกทำ ถ้าคุณอยากเริ่มหาเงินจากศูนย์ ให้เริ่มจากลงมือ ไม่ใช่วางแผนอย่างเดียว เพราะความสำเร็จไม่ได้อยู่ในสิ่งที่คุณรู้ แต่อยู่ในสิ่งที่คุณทำซ้ำๆโดยไม่หยุด หลังจากที่ทุกคนเริ่มหาเงินได้แล้ว เราจะทำยังไงให้จากศูนย์ไม่กลับไปเป็นศูนย์อีกครั้ง หลายคนเริ่มต้นได้ดี แต่พอถึงจุดหนึ่งก็แผ่วลง รายได้เริ่มมาแต่ก็หมดเร็ว ไม่รู้หายไปไหน ความตั้งใจเริ่มชัด แต่ก็หายไปพร้อมกับความเหนื่อย แล้วสุดท้ายก็กลับไปจุดเริ่มต้นอีกครั้ง ถ้าคุณไม่อยากวนลูปศูนย์ ผมมีสี่อย่างที่อยากให้กลับไปลองทำครับ หนึ่ง เมื่อเริ่มมีรายได้ ต้องแยกเงินทันที ใช้ เก็บ และพัฒนา สอง ทบทวนความสำเร็จเล็กๆทุกสัปดาห์ ให้รู้สึกว่าเรากำลังก้าวหน้า แม้มันยังไม่ยิ่งใหญ่ สาม บันทึกพฤติกรรมดีๆที่เริ่มเกิดขึ้น เช่น ตื่นตรงเวลา ทำสิ่งที่ไม่เคยกล้าทำ ปฏิเสธสิ่งที่ไม่จำเป็นได้มากขึ้น สี่ สร้างวงจรสนับสนุน เข้าชุมชนออนไลน์เล็กๆ ฟัง podcast แบบนี้ทุกวัน เล่าเรื่องของตัวเองให้คนอื่นฟัง และท้ายที่สุด เส้นทางนี้ของคุณต้องไม่เหมือนใคร ไม่มีสูตรตายตัว บางคนเริ่มจากความสามารถ บางคนเริ่มจากความอดทน คนที่สำเร็จไม่ใช่คนที่รู้เร็ว แต่คือคนที่เริ่มเร็วและไม่หยุด เราต้องไม่รอให้พร้อมเต็มร้อยถึงจะลงมือ แค่พร้อม สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วออกวิ่ง มันจะพาเราไปไกลกว่าการรอไปเรื่อยๆ จุดเริ่มต้นอาจดูเหมือนน้อย แต่ถ้าคุณกล้ารักษามันไว้นานพอ มันจะพาคุณไปไกลกว่าที่คุณฝันไว้ ผมหวังว่าตอนนี้จะทำให้คุณเห็นแล้วว่า คนที่เริ่มต้นจากศูนย์จริง ๆ เขาทำกันยังไง เริ่มจากการจัดการตัวเอง ลงมือทำจริง ล้มแล้วเรียน สร้างนิสัย แล้วต่อยอดให้ไกลขึ้นเรื่อยๆ ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องมีทุน ไม่ต้องรู้จักใคร ขอแค่เริ่มและไม่หยุด แล้วเจอกันตอนหน้า ขอให้ทุกคนเริ่มต้นใหม่ด้วยหัวใจที่มั่นคง สวัสดีครับ